เฮาออกจากคู่เนาะ
โอ้แบบว่าเห็นติดต่อให้หมู่แล้วมักบ่หรือว่าอะไร
ก็มักอยู่หั่น
แต่ว่า
<laughs> ทำท่า
อ่ะ
หมู่ว่ามักกว่าก็เลยติดต่อให้หมู่หั้นนะ
โอ้แบบว่า
แบบว่า
ทำท่าเอาหมู่ไปอ้างก็ว่าได้เนาะ
แม่น แบบนี้นะว่าโอแบบว่าบ่อยากหักน้ำใจหมู่แบบนี้ทั้งๆที่ใจลึกๆตัวเองนะแบบว่าคิดแบบน้อยใจนะเขาห้องนะ
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้น
ไม่ว่าจีบสาวลาวผู้เดียวเท่านี้บ่แต่ข้าอายเป็น
คนเดียวเท่านี้
ผู้เดียวเท่านี้นะมากเลย
จีบไผบ่เป็น
จีบสาวบ่เป็น
จีบสาวบ่เป็น
เฮ้ย
จีบสาวเบิดมื้อก็ได้ประมาณ2-3คำ
พ่อสาวนอกพี่น้องเลยเนาะอยู่เลยสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุบูสุคนเนาะมื้อนี้กะเบาลิกะสิมาสัมภาษณ์เคยไทยเอ้ยเคยไทยที่เป็นที่มาเอาเมียอยู่ลาวกับสะใภ้ลาวที่เป็นเอ้ยสะใภ้ไทยจักว่าอะไรเนาะพี่น้องนี่เบาลิก็มาดูที่รถเพิ่นแล้วนี่รถเพิ่นก็งามอยู่พี่น้องเนาะ50ตันเลขหยัง50ตันเลขนาคบ่เนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นสดๆกันเลยพี่น้องว่ามีความเป็นจังใดหั้นนะได้รู้สึกจังใดได้เมียลาวแล้วก็รู้สึกจังใดได้ผัวไทยว่าซั่นซะโอเคพี่น้องไป
Action โอเคเนาะ
โดยมาฮอดจอดถึงแล้ววันนี้
มาฮอดจะถึงบ่อนที่ว่าอันคู่ที่ว่าสมหวังทางด้านสาวลาวบ่าวไทยเนาะ
โดยอ้าวสบายดีอ้ายสบายดี
โดย
สบายดี
สบาย
สบาย
สบายดี
ดีเด้อเด้อ
ดี
สบายดีสบายดี
อ้ายชื่อว่าอะไรเนาะอ้าย
คือเซียน
อ๋อ
โอ้ ไอ้เสียงเพิ่นเป็นคนจังหวัดใดนี่
แม่นภาษาไทยกับพี่เสียงนะเนาะ
อุบล
เอาเป็นคนอุบล
อ๋อ
คนอุบล
โอ้เวลาเข้ากล้องคือเก่งๆเนาะไอ้เสียงนี่
เป็นคนอู้โอ้ยคนบ่เคยเข้ากล้องเนาะบ่เคยเข้ากล้องเคยเข้าอยู่แต่ว่า
ตื่นกล้อง คนไม่เขากล้อง
ลูกชายว่าน้อยๆนะ
เข้าแบบ
ใช่สินะ
อ๋อได้จะคนละอ่ะ
นี่ลูกชายน้อย
สอง อันนี้ใช่ละ
สองคนละผู้ใหญ่หรือผู้น้อยนี่
ผู้น้อยนี่
นี่ผู้น้อย
อ๋อ
ผู้ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว17 ปี
โดย ผู้ใหญ่น่ะเป็นบ่าวแล้วเพิ่นมานำอยู่บ่นี่
มา
มันเลยตื่น
โอ้
ตื่นมานอน
อ๋อ
แสดงว่า
ตื่นนอน
อันอ้ายกับเอื้อยไปอยู่นำกันด้นละบ่นี่
โดนแห้งแล้ว
เกือบ 20 ปีแล้วมั้ง
โอ
เกือบเช้า
้ สุดยอดอีหลีเนาะ
เอาเข้าเรื่องเลยว่าโออันสิถามว่าเฮ็ดจังไดจังไปพบไปพ้อกัน
พบกันอยู่สนามบินน้ำเข้า
สนามบิน
ทำงานไปทำงาน
แม่น
อ๋อเอื้อยเพิ่นก็ไปทำงาน
แม่น
เจ้าก็ไปทำงานคือกัน
แม่น
อ๋อ
ไผจีบไผก่อนนี่นะเจ้าบ่
เออแม่นแล้ว
บ่
ตอนแรก
โอ
ติดต่อให้ห้มู่ก่อน
เพิ่น
ต่อให้หมู่
โอ้
ต่อให้หมู่แล้วเจ้าของมักเอง
โอ้
เป็นแม่สื่อก่อน
ทีแรกนะเพิ่นนั่นติดต่อให้หมู่เพิ่น
แล้วทาง
ว่า
ด้านเมียเจ้าได้ชื่อว่าจังได
จันทรา
เลยจัน
เอื้อจันเนาะ
ชื่อจันชื่อจัน
เลย
เป็นคน
คนนี่แหละแขวงสะหวันนะเขต
แขวง
เป็นคนบ้านเฮา
เออเป็นคนบ้านเราเป็นคนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ๋อสะหวันนะเขตกับอุบลก็บ่ไกลกันตินี่เนาะ
200 กิโลเลยนะ
200กว่าโลพ
สองีร้อย
่น้องเอ้ยโอ้สุดยอด
โดยพี่น้อง
สุดยอดดีๆอยู่นำกันเช้าปี
อืม
เกือบเศร้าแล้ว
โอ
ลูก้กับผู้ปกน่ะเท่าไรแล้วผู้แรกน่ะ
17
17 ปีแล้วเนาะ
7 ปี
3 ปีจังได้ลูกคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
อืม
ก็
เพราะว่าเพิ่น
คนนี้ก็ 5 ปีครึ่ง
คุมไว้เนาะ
อืมหาปีครึ่งบ่หน่อยเลย
โอ้
เอ้ย
อ๋อ แล้ว แต่งงานเรียบร้อยแล้วบ่หรือว่า
จดทะเบียน
จด
โอ
สมรส
ไปเรียนรถ้
จดอยู่ไทยเลย
เรียบร้อย
ซึ่ง
มาจดอยู่บ้านเฮา
จดอยู่บ้านเฮาเลยนะ
อ๋อ
โอ้แสดงว่าตามประเพณีได้ดิ
โดยเป็นแบบว่า
เป็นผัวเมียกันแท้จริงว่าซั่นซะ
เป็น ผัวเมียกันเป็นที่เรียบร้อยแบบบ่ได้ปิดบังหยังเนาะ
แม่นแบบเปิดเผยเลย
เออ
อ่
นะ
เปิดเผยเปิดเผย
า
อ๋อ ทุกมื้อนี้อันแบบว่าตั้งหลักปักฐานอยู่พุ่นบ่หรือว่า จังไดอะ
แม่น ตั้งรับประการอยู่กรุงเทพพู้นแหล้วเฮ็ดงานกรุงเทพพู้นนะ
บ่
อยู่กรุงเทพบ่
ไปหาเฮ็ดงาน
แม่น
โอ้ บ่ได้อยู่อีกอุบลกันเนาะ
บ่
โอ้ละ
ไปหาเฮ็ดงานอยู่พู้นแล้วหลักฐานก็ยังได้ตั้งอยู่บ้านพู้นแหล้ว
อ๋อแบบว่า
เออ
อยู่พู้นแล้วได้ตั้งคันได้เฮ็ดหยัง
ถ้าอัน อายุบั้นปลายสิพากันมาฮุบลูกฮุบเมียมาอยู่พี่เนาะ
อืม
คิดว่าซั่นล่ะติ
ว่าซั่นล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ทางเบิ่ง ทางเบิ่งอนาคต จักสิอยู่ไส
อ๋อ
ว่าง่ายๆเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาทำงานก่อนเนาะ
แม่น
เออ
กำลังกำลังแรงกำลังกายก็เฮ็ดไปก่อนงานก็ได้
อ๋อ
เลยเลยเลย
อ๋อโดยแล้วอ้ายไปเฮ็ดงานหยังเนาะอ้าย
เฮ็ดงานก่อสร้าง
ต่อเติม
อ๋อ
รับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้างพี่น้องเนาะ
เวลามาก่อสร้าง รับแบบใดแบบว่ามีคนมาจ้างล่ะไปบ่หรือว่า
อืม ต่อเติมปูกระเบื้องอิหยังนี่นะผู้
อืมมีคนมาจ้างก็ไป
ใดจ้างไปเฮ็ดใส่ก็ไป
เฮ็ด ข้างบ้านหลังบ้านนี่นะ
ก็สิแบบ แม่นก็สิแบบนั้นแล้วมีผู้มาจ้างเราไปแล้ว
อ๋อแบบว่าไป
สนใจติดต่อ
ซ่อม
คันรับเหมาเนาะ
ได้เด้อ
โอ้แบบว่าไปก่อสร้างซ่อมแซมอันบ้านเก่าเขานี่บ่
โฆษณาเลย เออ อืมซ่อมแซม
แม่น
อ๋อ
หลังบ้านหน้าบ้านอิหยัง
นึกว่าไป
เฮ็ดเป็นหลังเนาะ
รับเหมาเป็นตึกเป็นหยังเป็นหลังสร้างใหม่เลยบ่แม่นเนาะ
บ่ ต่อเติมก็เอิ้นต่อเติม
อ๋อโดย
ถ้าหลังบ่ใหญ่ก็เอาถ้าแบบหลังบ้านหลังครัวนี่นะส่วนมาก
โอ้โห อยู่นำกันนี่แบบว่ามีความสุขดีเนาะชาวลาวบ่าวไทยกันเนาะ
โอ้ยคนทุกข์คัก
มีความสุขขนาด <laughs> เออ
นี่ก็ สิเป็นเคสดีๆเนาะที่
อ๋อ
อืม
ว่าได้เป็นเคสสมหวัง
สมหวัง
อืม
แต่เก่า มีดราม่าหลายได้สาวลาวบ่าวไทยนี่เนาะว่าบ่สมหวังเพิ่นว่าที่
<laughs> เออ
แม่น
จริงสมหวังก็มี
มี
แต่ว่าเวลาเพิ่นสมหวังแล้วเพิ่นไปอัดลาดแล้วเพิ่นบ่ได้มาให้สัมภาษณ์เฮาได้
ขอเพียงแต่มีจิตใจแน่วแน่ต่อกันนะและอยู่กันแบบบ่ได้ เกี่ยวกับสัญชาติเนาะว่าโอ
เลยเลย
อ๋อโดยพี่น้อง
ใจ
ไม่ว่าทางด้านเรือจันทร์เพิ่นเมื่อบ้านอ้ายดูอยู่บ่เคยเมื่อ
เมื่อดูอยู่เคยอยู่
เคยมาอยู่อันตั้งแต่ลูกชายใหญ่ ยังน้อย
โอ้ตั้งแต่ผู้กกนังน้อย
อยู่เป็นปีบ่ได้เฮ็ดนาอยู่บ้านเพิ่น
เฮ็ดหน้าคือกันบ่อยู่บ้านจังได
คือกัน
โอ้ แสดงว่า คนคือกันได้นี่
แม่น
คนคือกันคนคือกัน
แบบว่าเว้าง่ายๆก็อยู่พุ่นก็บ่ได้หั่งได้มีอยู่พี่ก็
บ่
บ่ได้หั่งได้มีคือกันเนาะ
บ่ได้หั่งได้มีดอก
แม่น
คนอุบลนี่เว้าลาวชัดแจ๋วเลยเนาะ
พากัน
เออ
ฟังรู้เรื่องบ่ได้ค่อยเว้ากัน
โอ้เบิดแล้วอยู่พี่ก็โดนอยู่
คือกัน
โอ
เว้าคือ้กัน
เพิ่นก็เป็นคนไทยพี่น้องแต่ก็ว่าเข้าใจภาษาลาวแบบรายละเอียดกว่าคนลาวอีกพี่น้อง
อืม อ้ายเป็นหวัดเป็นหวัด
แบบท่องแท้
เอาเสื้อนี่ละเสื้อ
ว่าสั้นซะเนาะ
แม่น
พ่อเจมส์โอ้ยเป็นหวัดดังกาก
โอ้ แบบว่าเดิน คือมื้อนี้น่ะซุมอ้ายนี่กับเอื้อยนี่เดินทางมาลาวนี่แบบ มาอันเที่ยวบ่หรือว่าจังไดนี่
มางานกินดองร้าน
โอ้กินดองร้าน
ๆอ๋อ
แม่นกินดองร้านกันเมื่อแล้ว
เออเป็นดองลูก
ญาติฝ่ายเมียเนาะ
แม่น
เออ
ก็เลยถือโอกาสมาเนาะ
ถือโอกาสมา
อืม
มากับแบบสบายเลยพี่น้องเนาะเพิ่นไปอยู่หลายปีสร้างตัวตนพูนจนมีรถ
<laughs>
ขับ
มีรถบักใหญ่เนาะ
แม่
งามเลยพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ลำบักใหญ่แล้วสิรีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึง
เฮ้ยหลัง หลังบักใหญ่ก็แต่ว่าอยู่ได้
อ๋อ
มาขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวเองหน่อยหนึง
อืม
อันละทางค่าสินสอดค่าดองนี่หลายปานใดเนาะอันแต่งเอาสาวลาวเฮานี่
โอ้ยบ่ได้มีได้บ่ได้มีสินสอดสินแสดได้
แต่ข้าวตะกี้
แม่น
20 ปีล่ะ
บ่ได้แต่งมีแต่เอาฝากเงินให้แม่50,000 <laughs> แค่นั้นล่ะ
อ๋อ
อ๋อค่าดอง 50,000
เออ
ค่าดอง50,000บาทเนาะ
บ่ได้แต่งได้แปลงอิหยังดอก
แต่ขนาดสมัย20 ปีขึ้นหลังว่าซั่นไป
อืม
สิเห็นบ่เงิน50,000
แม่น
หายากแท้ๆหายากแท้
เนาะ 20 ปีขึ้นหลังก็ถือว่าแพงแล้วตะกี้เนาะ
ๆเออ
เงิน50,000 บาท เพื่อสิได้เงินนั้นย้อนกลับไปสมมุติว่าเงินเดือนนายครูเงินเดือนตอนนั้นพอเป็นนายครูนะสิเท่าไหร่ 2-3 แสนกีบนี่
แม่น <laughs> จนพ่อเขาออกจากคู่เนาะ
อ๋อ
ยาก
แบบว่าเห็นติดต่อให้หมู่แล้วมักว่าหรือว่าอะไร
ก็มักอยู่หั่น
แต่ว่า
<laughs> ทำท่า
หมู่ว่ามักกว่าก็เลยติดต่อให้หมู่นะ
โอ้แบบว่าทำท่าเอาหมู่ไปอ้างก็ว่าได้เนาะ
แบบว่า แม่น แบบนี้นะว่าโอแบบว่าบ่อยากหักน้ำใจหมู่แบบนี้ทั้งๆที่ใจลึกๆตัวเองนะแบบว่า คิดแบบน้อยใจนะเข้าห้องนะ
ประมาณนั้นละ
ประมาณนั้นล่ะ
ไม่ว่าจีบสาวลาวผู้เดียวเท่านี้บ่แต่ข้าอายเป็น
คนเดียวเท่านี้
ผู้เดียวเท่านี้นะมากเลย
จีบให้บ่เป็น
จีบสาวบ่เป็น
จีบสาวบ่เป็น
เฮ้ย
<laughs> จีบสาวเบิดมื้อก็ได้ประมาณ2-3คำ
พ่อสาวนอกพี่น้องเลยเนาะอยู่เลย
อยู่จอดเลยจอดกับที่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่
บ่าวไทยเนาะบ่าวอุบลเนาะ
บ่าว
เอาบุญ
อ๋อและอายุอ้ายจักปีแล้วตอนนี้
สงกรานต์เต็ม38
โอ้
38สงกรานต์นี่บ่
แม่น
อ๋อแสดงว่าอายุยังวัยรุ่นอยู่เด้นี่เนาะ
ยัง เราเอาตอน18ได้แล้วเอาเมียนะ
เออ
อ๋
18นี่ 18
8
อ
18 ย่าง19
ปีนะ
อ๋อ
ทางนี้น่ะ14 15มั้ง
โอ
อ๋อ
้
บ่ได้ลื่นกันหลาย
โดย
แสดงว่ายังเด็กน้อยอยู่ตอนนั้นเนาะ
เด็กน้อยอยู่
บ่ถึงขั้นเด็กน้อยว่าวัยรุ่นเนาะเป็นพอดี
อืม
แบบว่ามักไผมักจริงนะ
จำเพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าจำเพราะบ่ค่อยได้ลิ้นสาวแล้วมันยังเด็กน้อยอยู่อ่ะเมียน่ะ
อ่า
มากเฮ็ดแต่งานอยู่ก็ได้งานก่อสร้าง
แต่งาน
แต่กี้เจ้าก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างนะว่ายังน้อยน่ะ
แม่น ออกจบเรียนม.3
อ๋อ
มาก็ไปเฮ็ดก่อสร้างโลด
อ๋อ
อย่าเฮ็ดเท่าซุมื้อนี้นะ
<laughs> เออ
และ ทั้งด้านอันปู่ย่านี่มาเยี่ยมอยู่บ่มาเยี่ยมลาวเฮานี่
เคยมาเทื่อหนึ่งบ่
มา มาแต่ไปเฒ่าเสียหลายปีแล้ว
มาแต่
เฮ็ด
อืม
บุญ
อ๋อ
บ่แม่นพ่อเฒ่า
แจกนำเอิ้นนำผู้เฒ่า
พ่อเฒ่าเสีย
เออ
เฮ็ดบุญแจกนำผู้เฒ่าเลามาอยู่
มา
เลาก็
อืม
เทื่อหนึ่ง
บ่ค่อยหันเลาจากมาอยู่เลามาบ่ได้เลาบ่หันนะ
อยากมาปวดหลังแล้วอะ
อ๋อ
เลาได้ซักไปก็เฒ่าแล้วแม่อยู่บ้านก็ได้
<laughs> แล้วก็หลายปีแล้วเนาะ
อืม
โดยและอยู่ตำบลอะหยังจังหวัดอะหยังเอออยู่ตำบลอะหยังโอ้ลาวอยู่นะถามลาวดู
อยู่บ้านคำนาแซงตำบลกุดประทายอำเภอเดชอุดมจังหวัด
เดชอุดม
อยู่เบิ่ง
อุบลราชธานี
โดย
คันฮันสิข้ามนี่เราต้องไปข้ามทั้งนั้นเนาะจังใกล้กัน
ทางนี้ข้ามนี่ง่ายกว่า
ปาก
ง่ายกว่าบ่
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
ข้ามนี่ก็
ทางนั้นบ่เคยไปจักเทื่อบ่
ขี่ไปง่ายกว่า
โอ้จากนี่ไปขี่รถประมาณจักชั่วโมงอ้าย
ฮู้ทาง
3 ชั่วโมงก็ฮอดแล้ว
3 ชั่วโมง
แม่น
โอ้ <laughs> แสดงว่ามันใกล้เติบได้นี่เนาะบ่าวโอ
200 หลักนี่นะ200กว่าหลัก
อ๋อ จำไปท่าแขกกลับ
โอ้ยซ้ำนี่หนึ่งมื้อนั้นเราก็ไปเนาะ
เออจำ ท่าแขกนะ
แม่น
นั่นก็
อืม
นะ
บ่ไกลดอกแต่เนาะบ่ค่ำนะเนาะ
บ่ไกลปานใด
บ่ค่ำออกมาแต่พู้นประมาณ10 โมงเช้านี่นะฮอดพี้ประมาณบ่ายโมง
อุ้ยขึ้นโทรศัพท์นี่
อ๋อ ใกล้ๆกันหนึ่งตัวนี่เนาะ
คันเพื่อนเฮ็ดเอกสารข้ามนะ
โดย
คันนี้บัดคันเอามาเทื่อแรกคันเก่าบัดจอดอยู่กรุงเทพ
เบิดเหลือ 12 เล่นได้อยู่
อ๋อ
อ๋อ
เอามาแต่อันบ้านบอกกันนี่
มากรุงเทพเลย แล้วมากรุงเทพมาแวะอุบล3
อ๋อ
2คืน
สองคืน
โอ้แบบว่าคันเอามาใหม่นี่เฮาสิเฮ็ดเอกสารมันยุ่งยากแน่นิดนึงบ่
แม่น ยุ่งยากหน่อยหนึ่ง
โดย
อ๋อ
สุดยอดเลย
คันข้ามมาเทื่อสองข้ามมาง่ายอยู่
โหลดเกมอีสัง
อ๋อได้จะซื้อรถสองคันไหนหรือคันหนึ่งไว้ขี่คันหนึ่งไว้บรรทุกบ่
คันหนึ่งไว้เฮ็ดงานนะ
บ่ เรื่องของเรื่องมันนั่น
โดย
รถมาชนรถบ่มีรถใช้
อ๋อ
รถมาชนประตูมันก็เลยเอาไปซ่อมตัวเองก็ต้องเฮ็ดงานซุมื้อบัด
รถ โอ้ก็เลยเอาคันใหม่เลย
เออ
แล้วทางด้านเมียอ้ายได้เห็นงานหยังเนาะ
เอาลูกอยู่เรือนอยู่ห้องหั้นแหล้ว
โอ้ง่ายเป็นแม่บ้านล่ะเดี๋ยวนี้เนาะ
เลี้ยงลูก
อ๋อ
แต่ก่อนก็เฮ็ดเด้อ
โดย
บักอันนี้ไปอยู่นำ
สุดยอดอีหลี สาวลาวบ่าวไทยนี่
ถ้ารับลูกมาต้องเรียนยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าข้อยก็ไปส่ง
อ๋อ เพิ่นไปโรงเรียนบ่
ไป
โดยสุดยอดดีแท้นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้เอาลูกเอาหลานเอาน้องเอานุ่งไปอยู่น้ำเนาะ
อืม
เฮ็ดงานก็ได้พอได้ไปพุ่นพอได้อาศัยเพิ่นว่าซั่นซะ
ก็ได้มีคนช่วย
แม่
ลูกหลาน ไอ้น้องก็ได้ ฮับจะค้นรวมเบิดน่ะ บ่อย
สี่ก็ข่อยนะ
สามคน
อ๋อ
โอ้ครับลูกน้องสามคนเนาะ
รับสามคน
อืม
เออ
เออ
และทั้งหัวหน้าเป็นซี่
อืม
อ๋อ
เออ
แล้วก็ตัดให้เขาเบาแน่หั้นนะเป็นทีมอีกทีมหนึ่งสองทีมนี่นะ
โดย โดยโดย
แต่ละหม่องแต่ละหม่องนะ
แล้วแต่มีงานหลาย
แบบว่าง่ายๆเขา แบบเป็นสร้างรับเหมา น้อยๆเนาะ
แม่น
อ๋อ
แม่นน้อยๆพอแต่
แบบยังบ่ได้ตั้งบริษัทใหญ่ๆ
บ่เลว
อ๋อ
นะ
คันตั้งบริษัทใหญ่ๆอย่าลืมชวนได้เนาะ
โอ้
แม่
พอได้
ย
พอไป
<laughs> เป็น
ทับสอบปูนให้เนาะ
อืม
วาดสอบปูนให้ก็ได้นะ
โดย
เป็น
พี่น้อง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในอัน หลายเติบแล้ว
แม่นแหละ
งานน้อยๆ
อายุ 30 ปลาย
สาวลาวบ่าวไทยหายากได้คู่ที่สมหวังอยู่กันได้มาตั้ง20
<laughs>
ปีบ่าวโอ
มันบ่
แม่นแล้ว
อ๋อสุดยอดเลยดิไอเชียงเลยพี่น้องเนาะ เห็นเล่ามาตั้งแต่
โอ้ย
ถึง วันนี้ก็ได้สัมภาษณ์ตัวจริง
เป็น
คนบ้านเฮาคือสิหัวก็ดังอักๆเลยเนาะกันในเบิ่ง
<laughs> ก็หัวขวัญละฝัน
<laughs>
อืม
บ่หัวดอกไผก็แฮงปืนน่ะเนาะ
แม่น <coughs>
มานี่ก็สิอยู่หึงได้นี่เนาะอยู่หึงเติบบ่
บ่
วันอาทิตย์หนึ่งนี่นะ
โอ
ยาก้งานแน่นะงานบ่ทันแล้วเนาะ
แบบว่าบอกเจ้าของบ้านเพิ่นไว้
อืม
เออแต่พาลูกน้องมานำบ่ มาเบิดบ่ลูกน้องน่ะ
มาเบิด
มาเบิด
<laughs> มายกทีมเลย
มายกทีม
ลูกน้องลูกน้องของไอ้เชียงนี่แล้วสิฮับเป็นคนลาวเด้แม่นบ่
<laughs> คนไทยก็ฮับลางเทื่อบ่มีหั้นนะ
แม่น
อืม
ยักษ์ไม่ใช่ตัดให้เขาเมานะ
เลยแบบว่า
แต่ลูกแต่หลานลูกน้อง ลูกหลานไปช่วย
โอ้
เอาเบิดก็อดเอาซะลูก
แบบ คนไทยแล้วให้เขาเมาตั้งหากบ่
เดี๋ยวค่อยไปสับแบต
แม่น บ่ได้รับผิดชอบหลายนะคือตัดให้เขาเมาไปโลดนี่นะ
เลย
บ่อนที่ปักหลักปักฐานแท้นี่อยู่ลาวเนาะ
อยู่ลาวนะ
แล้วลูกเด้สัญชาติหยังนี่
แล้วนี่ว่า
ก็ลาวนี่ล่ะ
เป็นสัญชาติลาวบ่
ก็ขึ้นนั่น
ไทยแน่ลาวแน่บ่
เออไทยแน่ลาวแน่
ไทยแน่ลาวแน่ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่งก็ขึ้นทะเบียนเออขึ้นทะเบียนบ้านเลย
แบบขึ้นทั้งสองบ่ โอ
อ๋อ
้ แสดงว่าไปพุ่นก็ได้มาพี่ก็ดี
แสดงว่ามีสองบัตรประชาชนตัวนี่
อืม
ถ้าใหญ่อายุฮอด18เนาะ บัตรไทยบัตรลาวพร้อมตัวนี่เนาะโอ้
โดย โหดอีหลี
โหจริงๆพี่น้อง
คันสิมาอยู่ลาวก็สิมาเฮ็ดอยู่พี้ละ
ถือว่าโชคดีเนาะ
แม่
คนน้อยเกิดมา
เดี๋ยว
ไปพุ่นก็ง่ายมาพี่ก็ง่าย
ไปพุ่นก็บ่ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตบ่
บ่ได้เฮ็ดครับ
อ๋อ แล้วอ้ายมาได้บ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตบ่นี่
เฮ็ดเสร็จแล้ว
โอ้
เฮ็ดกับบ่ได้
<laughs>
เฮ็ด
ฝากนะ
เฮ็ดไว้แต่เหิงแล้วเนาะ
เฮ็ดไว้ ตัวนี้10 ปีมั้งตัวนี้เฮ็ด
อุ้ยอย่าพึ่งแน่
ไว้นะ
อ๋อแล้วเบิดละต่อเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาสายมันบ่เบิ
เมื่อต่อ
อ๋อ
ดง่ายดอกนี้ยังหลายอยู่
อ๋อ
ไม่ใช่โทรศัพท์เจ้าน่ะ
มีรถนะ
วุ่นวาย
เป็นไปได้บ่ถ้ามาอยู่ลาวแบบว่าใช้ชีวิตหลายสิบปีสิเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ลาวต้องมีบัตรประชาชน
ไปเปิดเอาไปในรถไป เปิดเอาเปิดรถให้
จักบ่ฮู้เพิ่นกันคือว่าเฮ็ดพาสปอร์ตไปเรื่อยๆอยู่เด้อ
อ๋อ
แล้วก็
ก็คืออัน
ต่อทุก3 เดือนนี่นะ
อ๋อไปต่ออยู่ไสนะ
ก็คือเฮาไปอยู่พุ่นแหล้ว
อยู่เขตเนาะ
อยู่เขตอยู่อันนี้นะ
บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวต้องคันสิมาอยู่เลยก็ต้องถามเพิ่น
ครับ
ต้องศึกษารายละเอียดกว่านี้เนาะ
ผู้ฮู้ เออถามเพิ่นผู้ฮู้
อ๋อโดย
โอ้ถ้าอยู่นี่จะ
มีน้ำรถ
อยู่ได้แต่ว่าทะเบียนสมรสต้องจดดีๆ
จดดีแล้วที่เป็นถนนนะยังบ่
เด้
จดดี
ทันย้ายจากอยู่ไทยมาอยู่ลาวจังซี่นะ
อ๋อยัง
อ๋อ
ย้ายไปว่า
เหลือแต่ใบยงง่ายเนาะ
มีแต่โอนลงมาเนาะ
จากตะกี้คุมื้อนี้เพิ่นยังอยู่ติดตามสามีนะแต่คันสามีพี่ก็ต้องติดตามเมียบัดนี้
อ๋อ โอ้ ว่าไงเปิดอลาดเนาะ
เปลี่ยนกัน
แม่น
เปิดอะไร
เออ
ภาษาลาวดิ
สุดยอดจริงๆเนาะโอเนาะ
เปิดรถให้มันหน่อยนะมันไปเอาสายชาร์จแบต
เปิดเลย
อ๋อ
ย้ายแบบว่าติดตามกันซื่อๆนะ
อื
เลย
ม
รายงานตัวทุก3 เดือนพู้นนะ
สุดยอดเลยดิ สุดยอดจริงๆเนี่ยสิอยู่ได้บ่สมมุติว่าอยู่ลาวไปนี่
ได้หั้นแหล้ว
ม่วนกระเดาะติ <laughs> ม่วนกระเดาะได้ มาก็
นี่นะ
โอ้
อยากเมื่อ
จุดมุ่งหมายอนาคตข้างหน้าชีวิตบั้นปลายชีวิตก็มาอยู่พี้ล่ะ
คันเพิ่นให้อยู่แล้วเนาะ
อ๋อโดย
คันเพิ่นก็อยู่ก็ได้
เพิ่นบ่ให้อยู่ก็เมื่อ
อายุเพิ่นเป็นหยังสิบ่ให้อยู่เนาะ
ครับ พอเปิดพอดอกพอ
หลอกรถเฮ็ดหยัง <laughs> เอ้ย
ลูกมาเอาให้เปิดรถให้บ่
แน่พอบ่ดอกนั่นน่ะ
ไปเปิดผู้ไปเอิ้นอ้ายมาเปิดให้ไป เปิดไป
เว้าลาวคือกันเนาะ
คือกัน
ลูกก็ได้
คือฮอดอยู่นะ
อื
ทานบ่แห้งหวะหนู
ม
จักมันเบิดแน่ล่ะบัดทางนะ
มันบ่ได้เปิดเพิ่นคือบ่เห็นมีแสงมีเสือ
เจ้าเลยไปใส่ทานรีโมทแน่บัดนี้
ได้หมด รถหมดบ่
เปิดตัวอยู่นะ
บ่หันนั่นหุ่งอยู่ได้พวมจะบีบทางนี้นะเนาะ
เปิดล็อกลองเบิ่ง
พู้นน่ะดึงเกิดอยู่
ไปพูดได้น้องเพิ่นรถไหนเนาะ
อ่ะหยุดไว้ก่อนโอ้
ศูนย์ละศูนย์ละ
นะ
เอาโอเคก็ได้จบเลยก็ได้เนาะไปนะ
ว่า
เนาะให้เอื้อยเพิ่นพาไปเฮ็ดเวียกแน่
อ๋อ
พาไปเฮ็ดเวียก
ว่าสิถามเรื่องของพ่อแม่ลาวแบบว่าลาวเพียบพร้อมอยู่บ่พร้อมนี่นะเดี๋ยวนี้แบบว่าที่ได้เอาเมียลาวนี่
เนาะ อ๋อ
เออจักหน่อยก็ได้
เออโดย
เดี๋ยวไปเปิดมันข้างนะ
อ่าหยุดไว้โอ้
อยู่ได้อยู่ได้
อ้าว
อ่า
เปิดรถให้ลูก
เพิ่นไปธุระจักหน่อยเนาะไป
เออ
เอาสายสากแบตให้ลูกอยู่รถ นี่
โทรศัพท์แบตเบิดบ่ได้
เอามาเข้าเรื่องถามต่อเลยเนาะ
โดยถามต่อเลยบ่าววัด
โดยอันบ่วัดอย่างฮู้ว่าอันแบบว่าทางด้านพ่อแม่ของไอ้เชียงนี่ก็ สนับสนุนแบบว่าบ่ขัดใจหยังบ่ที่ว่าเอาเมียลาวนี่
เดี๋ยวบ่ได้ชัดจังเนาะ
เพิ่น
ตอนแรกเพิ่นก็บ่มักปานใดแหล้วเพิ่นย้านทางนี้ไปหลอกลูกชายเพิ่นเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> อยู่ไปอยู่มาก็สิมักละมั้งปานนี้
อ๋อ
บ่ฮู้คือกัน
มักมักบ่มักบ่จักแล้ว20 ปีแล้วเนาะ
อืม เออ <laughs> มักบ่มักก็สร้างเขาลูกชายเพิ่นมักอยู่
ให้คิดว่า20 ปีได้ลูกก็สิเอาเมียแล้วเนาะ
แม่น
ให้คิดว่า17 ปีแล้วคนเนาะ
โดยโดยโดย
มันก็ใหญ่เติบเนาะ
อืม
เป็นบ่าวแล้ว
ลูกชายเข้าโรงเรียนอยู่บ่ตอนนี้
ออกแล้ว
ชายใหญ่นะ
ข้าแต่พูดน้อยเนาะ
ยังกูน้อยเขา
ชายใหญ่ออกแล้วชายใหญ่อั่น
ก็ยังเขาพี่เด้
เขาอยู่บ้านเฮานี่เด้
อยู่บ้านเท่านี้นะ
อ๋อ
ตั้งแต่อันพ่อแม่เสียก็ไปอยู่นำ
มาเรียนหนังสือลาวนะเนาะของเรานี่
อืมเป็นคนลาวเป็นคนลาว
เออ เป็นคนลาวแต่ว่าได้เข้าทะเบียนบ้านอยู่พุ่นอยู่
อืมได้ข่าวอยู่
ก็เป็นคนไทยพร้อม ลูกครึ่งนี่สบายเนาะ
สำบายแฮงเนาะ
อืม
โอ
เป็นคนสองสัญชาติ
้ หลายๆคนอาจสิ แบบว่า ชะอ่อนนะแม่นว่าภาษาลาวกันเนาะ
เออเลย
ชะอ่อนนายเชียงที่ได้เมียลาวแล้วก็ชะอ่อน
อืม
ไอ้จัน
ไอ้จันเพิ่นได้ผัวไทยที่ว่า
เออ
มันง่ายนะค่ะได้ลูกออกมาก็แบบว่าได้ลูกครบทั้งสองสัญชาติว่าซั่น
อืม มันยากแต่ว่าสิอยู่ไสนี่ติเนาะ
อ๋อ อ๋อทางด้านเอื้อจันกับ
<laughs> มันยาก
ลิ้นผู้บ่าวผู้เดียวเท่านี้ก็เอาเลยคือกัน
เอ อเป็นผู้บ่าวผู้เดียวเท่านี้แหละ
อ๋อ
45เนาะ
โดย
ยังบ่จักยังบ่จักหยังอยู่
ยังเด็กน้อยอยู่ตอนนั้นก็ได้
โดยแล้วเอื้อจันรับไปเฮ็ดงานหยังก็
ไปเฮ็ดงานคือกันนั่นล่ะ
ตอนพบกับเพิ่นหั้นนะ
เออไปเฮ็ดงานก่อสร้างคือกัน
โอ
อ๋
้
<laughs> ไปเรียนเป็นกรรมกรให้เพิ่น
อ
อ๋อ
กับอันซุมเอื้อยนี่แหละเขา
อ๋อ
อ๋อ เลยพี่น้อง
ไปนำเอื้อยนำพี่อ้ายตะกี้ก็ได้
โดยโดย
พาไปไสก็ไป
เฮ็ดเป็นรายวันบ่แต่สมัยนั้น
เออเป็นรายวัน
พันเท่าไหร่ก็จะกินอ่ะ
โอ้วันละ170ตะกี้นะ <laughs> แพงเลยนะเออแพงแล้ว
โอ้ สมัยนั้นเนาะ เลยพี่น้อง
พัน170แพงเติบได้น่ะ
แพงแล้วว่าแพงแล้ว
ทำ500 สมมติมันน้อยๆหน่อย คุณละรับกันละ
จำวันละ300-400ซุมื้อนี่ติ
อ่ะจังใดก็จบคลิปเลยเนาะบ่
เออ <laughs> มาน้อยเดียว
ไม่
อ้าว
เนาะ
ได้
อืม
ได้20 นาทีพี่น้องเลย
ฮะจังใดก็ขอบคุณหลายๆที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้ทีมงานของพวกเราได้ฟังเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยกันคู่สมหวังพระเจ้านะสุดยอดจริง
เสียงเด้อ เลย
เออสมหวัง
ๆเยี่ยมจริงๆพี่น้องเนาะ
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยขอบใจหลายๆสบายดี นะโอเคเนาะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเพื่อนของไอเซียงกับเอื้อจันทร์แล้วก็เป็นคนบ้านเดียวพี่น้องเนาะบ้านเดียวกับเฮาก็เลยขอตัวอนุญาตมาเพิ่นมาสัมภาษณ์คู่สมหวังว่าซั่นซะแต่ละคนละว่าแต่เพิ่นบ่สมหวังเนาะก็เลย ขอตัวอนุญาตมาสัมภาษณ์เบิ่งว่าซั่นซะมีสมหวังทั้งสมหวังทั้งผิดหวังอะไรพี่น้องปะปนกันไปก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ เด้รถเพิ่น รถเพิ่นก็งามเด้นี่พี่น้องเนาะมาด้าว่าซั่นซะ BT 50 อ๋อเดี๋ยวเพิ่นมีอีกคันหนึ่งเด้อยู่ผู้พี่น้องคันหนึ่งเป็นเซฟรถเซฟแต่ก่อนเนาะก็เบาลิก็พาเพิ่นมา เบิ่งรถเบิ่งรางสี่ประตู ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะจังใดก็คลิปนี้ทางเบาลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง